หารให้กับพวกเรานะคะ ขอให้พวกเราช่วยกันร้องเพลงดอกเฟื่องฟ้าเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ โอ้เจ้าดอกเฟื่องฟ้า กรุณา จะไม่ลืมเลย ทุกทุกท่านที่เคยเกื้อกูลพวกเรามา ขอบใจขอบคุณ ขอบคุณ การุณเหลือที่ ช่วยเราโอบอารี อุทิศแก่ท่าน มา ขอให้ท่านจงประสบ จงประสบโชคดีมีชัย ขอพระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองท่านเถิด ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ การประปานครหลวงที่ได้
การประปานครหลวงถูกแล้วค่ะถูกแล้วค่ะ ถูกแล้วค่ะ
มาเลี้ยงอาหารให้กับพวกหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ ร้องเพลงขอบคุณข้าวค่ะ รับประทานอาหารได้ค่ะ